แอร์มิตซูที่เห็นเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนะ โดยที่ติดติดกันตามบ้านเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง แบรนด์ด้วยกันนะครับก็คือ Mitsubishi Heavy Duty แล้วก็ Mitsubishi มิสเตอร์ Slim นะครับ ซึ่งทั้ง สอง แบรนด์เนี่ยก็จะมีต้นกำเนิดมาจาก Mitsu ที่ญี่ปุ่นทั้งคู่นะครับ แต่ว่ามีการแยกธุรกิจกันเนี่ยเป็นร้อยปีแล้ว โดยตัว Heavy Duty เนี่ยจะมาจากสายอุตสาหกรรมหนักนะครับ เน้นอึดทนใช้งานได้ต่อเนื่อง ในไทยเนี่ยอันนี้ก็จะบริหารโดยมหาจักร Development นะครับ ส่วน มิสเตอร์ Slim เนี่ยจะเป็นสายเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะครับ เน้นเทคโนโลยีใหม่ๆ ดีไซน์เข้ากับบ้าน ในไทยเนี่ยก็จะบริหารโดยกันยงวัฒนานะครับ โดยเทคโนโลยีดีไซน์รุ่นวางจำหน่ายเนี่ยก็จะมีจุดเด่นแยกต่างกันไปนะ แต่ว่าก็จะได้รับการยอมรับว่าดีทนแล้วก็ประหยัดกันทั้งคู่ ที่บ้านใครใช้ตัวไหนอยู่เนี่ย อันนี้ดีขนาดไหนก็มาบอกกันได้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นไวรัลในหมู่น้องๆ Gen Z กันเลยนะครับว่า
ที่บ้านใช้แอร์มิตซูปะ
ใช้ครับ
มีอยู่นะ
ใช้นะมีอยู่เครื่องนึง
อ๋อมีครับที่ห้องนอนเลยใช้อยู่
เป็น Mister Slim หรือ Heavy Duty
คืออะไรอ่ะ
มันก็เหมือนกันปะ
ใช้ Mister Slim หรือว่า Heavy Duty
Heavy Duty มี Mister Slim ด้วยเหรอมันมีด้วยเหรอ
มี
ไม่เคยไปซื้อเพราะว่าตอนติดตั้งมาตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่